เขาจะมีขนจ้ะนะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน จอยจ้ะ ไปสวนจ้ะ ควันออกปากเลยเพื่อนเย็น จะไปนี่จ้ะ ไปเก็บผัก แล้วจะรดน้ำผักสักหน่อยจ้ะ จะไปเก็บฟักทองกลับบ้านเพื่อนๆ เสียง เสียงอยู่ข้างในอะจ้ะเขาตัดอยู่จ้ะ หรือเขาไถ เออเขาไถจ้ะ ไถหรือเอาขี้ม้ามานี่แหละเพื่อนๆเอ้ยโอ้ราสเบอร์รี่ของจอยจ้ะเพื่อนๆ ดูซะ สุกงอมเลยจ้ะ มันจะมีหลายพันธุ์นะเพื่อนๆนะ มันจะมันมีหลาย หลายไอ้นี่จ้ะหลายแบบเป็นช่วงๆอ่ะจ้ะนะ ว่าช่วงไหนจะออกแต่บางทีมันก็จะมีช่วงที่ว่าออกเร็วออกช้านะจ้ะนะอุ้ยเพื่อนๆดกจริงๆจ้ะ ยิ่งพวงเนี้ยดูซะ พวงนี้จะดกอยู่จ้ะ ช่วงที่จอยเก็บคราวนั้นน่ะไอ้ไอ้ราสราสเบอร์รี่พันธุ์นั้นน่ะเขาไอ้นี่เขาจะออกก่อนเนาะอันนี้เขาจะออกทีหลังจ้ะนี่จ้ะนี่เพื่อนเอ้ยนี่จ้ะอันนี้ไม่ใช่หนอนนะเพื่อนๆนะเขาจะมีขนจ้ะนะจ้ะหวานจ้ะเพื่อนๆเยอะจ้ะส่วนเพื่อนจอยก็เยอะ ที่เป็นต้นๆในต้นแก่นตะวันนะเพื่อนๆนะสตรอเบอรี่พันธุ์ขาวก็เลื้อยไปทั่วจะลามมากเลยเพื่อนๆสตรอเบอรี่ทั้งนั้นจ้ะเนี่ยพันธุ์สีขาวจ้ะนะเพื่อนๆดูรูบาบนี่จ้ะรูบาบรูบาบใบกินไม่ได้นะเพื่อนนะกินได้แต่ลำต้นจ้ะรกมากจ้ะนะมีเวลามาทำหาเห็ดหาอะไรเกินไปจอยจะเก็บสองลูกนี้ไปจ้ะดูลูกนี้เบลเลอร์เลยจ้ะยังเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังอันเนี้ยพวกนี้จะมาเก็บทีหลังจ้ะนะอย่างเงี้ยจอยจะมาเก็บทีหลังยังไม่เก็บไปตอนนี้จ้ะ เก็บไปแต่อันที่ว่าน้องแอนอยากกินจ้ะ นี่ราสเบอร์รี่นี่เพื่อนๆ เห็นไหม อันนี้ยังไม่สุกดีจ้ะ จะจะกิน นี่ สีแบบนี้จ้ะ
นี่จ้ะ
นี่จ้ะ สุกเยอะ อือหือ อิ่มตอนนี้แหละเพื่อนๆเอ้ย จอยกินอย่างนี้นะเพื่อนๆนะไม่ต้องล้างจ้ะในสวนเราเรารู้ว่ามันไม่มีสารพิษ รถเขาไถอะไรก็ไม่รู้ นี่จ้ะ นี่จ้ะ จอยจะตัดไปเลยจ้ะนะ น้องแอนชอบกินจ้ะเพื่อนๆ ลูกสาวจอยชอบกิน จอยไม่ได้ปลูกขายเด้อเพื่อนๆเด้อ ทุกอย่างที่ปลูกก็คือเอาไว้กินภายในครอบครัวจ้ะ อันนี้ตัดไปเลยจ้ะเพราะว่ามันจะเดี๋ยวมันก็ตายแล้วจ้ะไม่มีลูกเพิ่มละ เนาะ เนี่ยตัดไปเลยมันแข็งมากจ้ะ นี่ หนึ่งลูกจ้ะนี่ มันจ้ะพันนี้นี้จะมันนะเพื่อนๆนะน้องแอนชอบกินมากเอาไปอบจ้ะเนี่ย เอาไปแกงเอาไปบวชก็ได้จ้ะแต่น้องแอนชอบกินอบเนาะ อบฟักทองเดี๋ยวจอยจะตัดลูกใหญ่ไปเลยจ้ะ ให้ให้เขาเหลือประมาณห้าหกลูกพอ เสียงรถเขาไถอะไรก็ไม่รู้ตึงตึงอยู่นู่นเพื่อนๆเอ้ย นี่จ้ะ อันนี้ ลูกโตจ้ะ ตัดไปเลยเพราะว่ามันไม่มันไม่มีลูกแล้วจ้ะเครือมันอะ นี่
หนัก
นี่ ไปล้างดินออกจ้ะ พันธุ์นี้ กับพันธุ์สีเขียวอะจอยคิดว่านะ หนักเพื่อนๆเหลือหนึ่งลูก สองลูก สาม สี่ ห้า แล้วก็ หกลูกนี้จ้ะ หกลูก เจ็ดลูกจ้ะ เหลือเจ็ดลูกเนาะเจ้าอะดกมากเลยจ้ะไอ้ราสเบอร์รี่นะ เนี่ยจ้ะ ดกมากจ้ะ เขาไม่ค่อยมาเพื่อนๆไม่รู้เขาไปไหน นี่จ้ะ จอยจะตัด เอากลับบ้านจ้ะนะเอาไปตำจ้ะนี่ได้เวลาหนึ่ง ได้เวลาหนึ่งเลยจ้ะ ผักแพรวก็งามงาม ดู ส่วนสองลูกนี้จะเอาต้นไกลไว้ในนี้ สองลูกนี้จอยจะเก็บเอาไว้เอาไว้ทำพันธุ์จ้ะนะไว้ต่อพันธุ์ปีหน้าจ้ะ เพราะจอยไม่มีเม็ดแตงแล้วไงเพื่อนๆแตงบ้านเรานะ จอยจะจะเก็บสองลูกนี้เอาไว้เจ้าลูกนี้เบ้อเร่อเลยเพื่อนๆดูสิ อันนี้คือแตงร้านนะ ดู ไม่อยากจะจับมันเดี๋ยวมันจะไอ้นี่จะหักจ้ะ มันมันไอ้ขั้วมันจะหักจ้ะนะ ก้านมันจะหักแล้วทีนี้มันจะเน่าเสียไปก่อนจะแก่จ้ะ มีสองลูกจ้ะนี่อีกลูกหนึ่ง ลูกเบ้อเร่อเลยจ้ะนี่ ปลูกเอาไว้ ต่อพันธุ์จ้ะที่แรกจอยจะเก็บไปจอยลืมไปเพื่อนๆเอ้ย ยิ่งไม่มีพันธุ์ปีหน้าด้วย นี่จ้ะผักแพรว อันนั้นก็กระชายจ้ะนะ อาจจะตายก่อนเข้าหน้าหนาวจ้ะ เบ้อเร่อเลยจ้ะ เก็บกลับบ้าน สวนที่บ้านจ้ะอะไรก็เริ่มตายหมดแล้วเพื่อนๆเอ้ย จอยจะเก็บแตงกวาจ้ะ ผักแพรวเพื่อนๆผักแพรว นี่สวนจอยในบ้านเนี่ยก็จะ ในบ้านในที่ไหน สวนหลังบ้านเนี่ยจ้ะนี่แตง เก็บไปเลยจ้ะ มันเดี๋ยวมันจะแก่ไม่ใช่อะไรหรอก นี่ อันนี้แตงของฝรั่งนะอันนี้ก็โดนตัวทากแทะจ้ะมีอยู่สองกอจ้ะ นี่อีก นี่อีกลูกหนึ่ง นี่ นี่จ้ะ เห็นไหมเนี่ยหอยเนี่ย ออร์แกนิกจ้ะ นะออร์แกนิกก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่ นี่อีกลูกหนึ่งจ้ะ เก็บได้สี่ลูกที่บ้าน นี่ ดู มันมันเหี่ยวตายเพื่อนๆนะปีนี้มันแย่มากเลยเพื่อนๆเอ้ย ทุกอย่างแย่หมดจ้ะ เดี๋ยวจอยจะไปล้างฟักทองจ้ะทีนี้ที่ไปรับ นี่จะฟักทอง สีของเขาแท้ๆสีนี้นะเพื่อนๆนะเนี่ยสีนี้ลูกสีเทาๆนั่นเลยจ้ะ แต่ว่ามันกลายพันธุ์เป็นสีนี้นะเพื่อนๆนะแต่มันก็ยังแต่มันก็มันจ้ะนะมันเหมือนเดิมจ้ะจอยจะล้างดินออกเพื่อนๆนะ ไม่ใช่ฟักทองฮาโลวีนนะเพื่อนๆนะไม่เคยปลูกฟักทองฮาโลวีนกินจ้ะนะ จอยไม่ไม่ไม่ปลูกอยู่แล้วจ้ะ แล้วจอยมันกินไม่ได้จอยไม่ปลูกจ้ะไม่อร่อย ถ้าจะซื้อมาทำฮาโลวงฮาโลวีนเราซื้อเอาก็ได้เพื่อนๆลูกเดียวอ่ะ จอยก็เลยไม่ปลูกจ้ะนะไม่เคยปลูกฟักทองฮาโลวีนสักทีส่วนใหญ่จะปลูกแต่ฟักทองที่กินได้นี่แหละจ้ะที่เรากินกินกันอยู่นี่แหละนะ ล้าง ดินให้สะอาดจ้ะ ดินมัน ไอ้นี่ จอยก็ปลูกแบบธรรมชาตินี่แหละจ้ะไม่เอาอะไรมาปรุงมาปูอะจ้ะนะ ปลูกธรรมชาติ ไม่ลงทุนเลยมากมายขนาดแค่ลงทุนเช่าที่กับ เช่าที่ถูกอยู่เพื่อนๆแต่เราซื้อพวกพวกดินมาเสริมอ่ะมันจะแพงนะ สวนจอยอ่ะจอยต้องซื้อดินมาลงทุนกับดินทุกปีจ้ะ อันนี้สองลูกจ้ะ อย่างเงี้ยมันจ้ะนะเนี่ย มันจะลูกสีเทาๆนะเพื่อนๆนะฟักทองพันเนี้ยสีเทาจ้ะล้างก่อนจ้ะ นี่จ้ะ ล้างเสร็จละ ลูกอย่างนี้นะ นี่จ้ะ สีเขาแท้ๆเป็นอย่างนี้เพื่อนๆเนี่ย พันธุ์ที่ว่าจอยปลูกสีอย่างนี้เลยนะลูกลูกสีนี้เหมือนกันจ้ะลูกนี้เหมือนกันพันธุ์เดียวกันจ้ะนะ เงี้ย นี่จ้ะ เหลืออีกหลายลูกอยู่จ้ะนะจอยไม่ได้ปลูกขายนะเพื่อนๆนะ ทุกอย่างจอยปลูกไว้กินเองจ้ะจอยไม่ได้ขายจ้ะอันนี้ลูกใหญ่จ้ะ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ฟักทองฮาราวีนนะเพื่อนๆนะ พันธุ์เดียวกันจ้ะนี่ เห็นไหม กลายพันธุ์จ้ะนะ ก็ นี่จ้ะ อย่างเงี้ย สามลูกจ้ะน้องแอนชอบกินจ้ะ เก็บแตงกวามาด้วยจ้ะอันนี้แตงบ้านเราจ้ะนะ อันนี้แตงร้านบ้านเรา แล้วก็ มะเขือเทศแล้วก็แตงกวาในสวนนี่แหละจ้ะ มาละพี่แอนดี้ You can I just boil water for you.
Alright, thanks.
บอกแอนดี้ว่าต้มน้ำให้ละจะทำดื่มก็ทำไม่รู้เขาจะกินชากาแฟหรืออะไรก็ไม่รู้จ้ะอันนี้ก็คือแตงกวาจ้ะนะแตงกวามะเขือเทศดูสิ
I know, nice then.
อืมไหนบอกก่อน สวยปั่นผ้าเพื่อน Look Andrew Like your football.
Heavy, isn't it?
Are you talk there heavy ไหม
Yeah, about four kilos,
Four kilo ไม่
something like that.
ไม่ถึงหรอกอันนี้อันนี้บอกว่าประมาณสี่กิโลจ้ะนะ ประมาณสี่กิโล นั่นแหละจ้ะ ผักในสวนก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ โอเคยังไงจอยฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะบายค่ะทุกคน บ๊ายบายแอนดี้
Bye bye.